สวัสดีครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วมีพ่อมาอีกแล้ว โครงการระยะเงา พอพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เขาอีกคลิปหนึ่งครับ โอ้ยเมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย โทษถอพี่น้อง นะครับโอ้ยเหี่ยฟดเหี่ยไฟ นะครับ <laughs> เดี๋ยวนะครับพี่น้องโอ้ยบ่ได้เอาขามานำนะครับ มาบริจาคเรื่องอีกแล้วว่าท่านนะหน่วยว่า
สี่กันวัน
สีก็ว่าเป็นหยังแม่ พี่น้องเขาได้หลายคนถามมาเป็นเฮ็ดอีหยังเนาะก็เอาคือทีมแห้งแท้ คือส่งบ่พอใจแท้ล่ะ
เฮ็ดตามอารมณ์
โอ้ยเฮ็ดตามอารมณ์นะโทษเด้อพี่น้องเอ้ย นะครับ ตอนนี้อยู่ในป่าอยู่พี่น้องนะครับ หันกล้องไว้นิดนึง <laughs> โอ้ นะครับ ตอนนี้อยู่ในป่าอยู่พี่น้องเขาสงสัย นะครับเอาไปเฮ็ดหยังไม้ไผ่นี่ เอาไปเฮ็ดหนีบขายติ หรือเอาไปเฮ็ดหยัง <laughs> เมื่อยซะเหลือเกินพี่น้องตอนนี้นะครับตัดไม้ไผ่ โครงการระยะเงา นะครับเดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวก่อนที่ไปน้ำมาหลังเดี๋ยวค่อยค่อยสิบอกสู่พี่น้องเขาฟังนะครับว่าเอาไปเฮ็ดอีหยังนะครับ แม่ลำพอเลื่อยบักใหญ่บักเตเลย คลิปนี้มากครับ นาหน่วยนะครับเอาเป็นนันทนาการจากนาหน่วย หาไม้ไปเฮ็ดไม้สาวพะนะ อย่าไปเอาไม้ปลายกุดเด้อ
จังมา
อย่าเอาไม้ปลายกุดมันบ่ดี
เดี๋ยวก่อนแม่นจังสั่นสิเลี้ยวว่างไป มันหลายก็เลาะอยู่หันแล้ว
โอ้ จะเอาไปเฮ็ดนี่หยัง
ไม่เช้า
ไม้สาวเดี๋ยวสิซี่บอกเอาลำงามๆไม้สาวต้อยหยัง
เออห่วง
ไปม่วง
นี่เด้เพราะว่า
เอาควันใส่ เอาควันฟาดออกก็ได้
นี่เพราะว่าลำนี้เนาะ
ใส่
ลำนี้ กับลำสองลำ
โอ้ยนี่เด้นี่นี่ลำนี่แม่นี่ลำนี่น้อยนี่แม่
เนี่ย
บ่ นี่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 
เนี่ย
บ่ข้างกันนี่
เนี่ย
นั่นละนั่นละ
มันมาถึง
เอา
กกม่วงมันสูง
ควันฟาดเอา
แฟงบอกว่าเอาพี่ตัวเพียงเสียง
มันแบกไปยากดิ
บ่ยาก
เอาลำไหน
ไปน้ำปลาเราก็ได้ไป
มันอ่อนมันอ่อน
เอาไม่สาวมันอ้ำมันอ่อนบ่ได้ติ
บ่ได้มันกับผุคือเก่าเขาต้องเอามันลำแก่
นี่เอาบ้างสีแก่ๆจักหน่อย
ๆนี่ลำนี่ค่อยแก่นี่น้อยอยู่แต่ว่าแก่
ม่วง
นี่ เอาลำแบบนี้สินี่นี่เอาลำแบบนี้สินี่นี่
มันบ่ซื่อ
ฮะ
นี่แม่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 นั่นนั่นนั่น น้อยๆซื่อ
<coughs> เลือกหลายพี่น้องเอ้ย
เลือกหลายหาคักๆมันหลาย มันหลายเย
อันไม่ไม่หวกก็ดี
มันมีดอกไม้ห่วงมันเป็นไม้ห่วงเด้ให้ตาย
อันนี้ไม่ยังไงนี่
อันนี้ไม้สั่งไฟคือกัน
บ่แม่น
แม่นบ่
ไม่ใช่ไม้ทางไผ่
เอา
เบื้องคอมันก็จากตัวเบื้องตาคุณไปเอาก้อนนั่นก็ได้ ไปเอาก้อนนั่นก็ได้นั่นนั่นนั่นลำนั่นนั่น
ห่วงใหญ่ติ
แม่นหวกไง
ที่บอกแกไว้ลำนั่นล่ะ
นั่นน่ะลำนั่นนั่นน่ะ ไปเอา นั่นละไปเอาลำนั่นละหาบางลำแก่ๆมัน
ลำนี่ คือลำนี่
สองสามลำอย่างเลือกเอาลวด ตัดเอา ลำได้ก็ตัดเอา
ก็บ่งาม
ฮะ
มันบ่งาม
บ่งาม
เอาคักใจเจ้าของ
เอาเอาสนะหาเอาสนะ คันว่าข้างใจก็หาเอาสนะ นะครับ ได้ยักท่อนละเมีย
นับเบิ่งตัว
โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดท่อน ตอนนี้ได้สิบเอ็ดท่อนแล้วพี่น้องนะครับ
เดี๋ยวจะท่อนกาว่า
สิบเอ็ดท่อนก็ สิบเอ็ดสิบสองท่อนตัดไปอีกไผ่บ้านอีกลำหนึ่ง ไผ่บ้านอีกลำหนึ่ง ตัดไม้ไผ่ขายโอ้บ่แม่น <laughs> พี่น้องเขาหลายคนสงสัยว่าเอาไปเฮ็ดหยังพากันเอาไม้ไผ่ไปเฮ็ดอีหยังคือเอาไปหลายแท้ โครงการระยะยาว สิพาพี่พาน้องเข้าไปหาปลา ตอนนี้เตรียมไม้ไผ่ลงไปเหลาขั้นเบ็ดพี่น้อง เหลาขั้นเบ็ดพี่น้องเข้าไปสิสงสัยว่าเหลาจังไดคือจะเอาไปหลายแท้ ต่ำสุดนี่คือห้าร้อยพี่น้อง ต่ำสุดนี่คือห้าร้อยหลังห้าร้อยขั้น นะครับปฏิว่าโอ้ยคือคุยแท้ปฏิว่าโมเมนครับพี่น้อง พาพี่น้องเข้า ทำกิจกรรมลงน้ำหาปลาใส่เบ็ด ใส่เบ็ดหยังพี่น้องเฮาสงสัยใส่เบ็ดปลากด คือเบ็ดปลากดตองเงาพี่น้องนะครับ เบ็ดปลากดตองเงานะครับตอนนี้คือเตรียมไม้ก่อนให้ขั้นเบ็ด บ่ได้เหลาเองหรอกพี่น้องสิจ้างเพิ่นเหลาผมเหลาบ่บ่บ่ทนเอาคือเงาแต่แม่ บ่มันเงากูมูติ
บ่ละ
ฮะ
โอ้ยแคบอยู่
แทกอยู่บ่
แคบบ่มันเจ้าดิน
ฮะ
โอ้ยมันเจ้าดิน นี่เด้ไม้แคบเห็นบ่นี่
มันซ้ำกันบ่
นั่น นั่น
โอ้พอดีเป๊ะเลย
แต่ของบ่เฮ็ดจะมา
โอ้
จักอันแล้วนี่พ่อไปนี่
เอาพอซะก่อนไปเอาไม้ไผ่บ้าน ไปเกียนไผ่บ้าน
เดี๋ยวมาต้นไปบ้าน
ไผ่บ้าน บ่ทันได้ศีลอยู่
บ่นี่เป็นหน้าที่
ไปเกียนพุ่นเลย ไปเกียนพุ่น
แม่น้ำพ่อเป็นหน้าที่เลี้ยเนาะบ่ได้เป็นหน้าที่ตัดหน้าที่ศีล
ไปไปเกียนพุ่นไปเกียนพุ่นเพราะว่าแบกมาว่าได้มันลำใหญ่เลย
ตัวนั้นเอาอีกว่านั่น
เอาไปก่อนเอาไปก่อนมันบางมันบางบางมันมันสิบ่ทน
บางกับเราให้ในเด้อยามนั้นเอาไปน้ำก็ได้
ชอบเฮ็ดหยัง
เพื่อมีแนวเฮ็ดก็เอาเขาเทียจะเฮ็ดไม้จิ้มแขวไปนั่น
โอ้ยเนาะ
ไม้ปิ้งไก่ขายไปนั่นตัว
<laughs> บ่มีแนวเฮ็ดพี่น้องเอ้ยนะครับได้สิพาพี่น้องเฮาลงน้ำหาปูหาปลา
อันนี้สามลำแล้วมัน
นะครับ
สามลำ
แต่ว่าต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อน
โอ้ยท่านได้ไปหน่วย
โอ้ยเรียก
เอาได้ไปกุดกุดนั่นเพิ่นว่าบ่ให้เอา
ไปกูจะเอาเด้อไปกู
เออ
เออนั่นล่ะ
เฮ็ด
ฟัน
หาดบายๆเขาทำไมอ่อน
เออ จะไปแกงตีสนอก นะครับซื้อไม้ไผ่เพิ่นนะครับพี่น้องซื้อไม้ไผ่
ๆของแก
ซื้อซื้อซื้อไม้ไผ่เพิ่นนะครับลำละยี่สิบบาทไม้สังไผ่ เอาใส่ละมีดโต้ข่อยได้อ้วนโอ้เพิ่นถิ่มเมียดแล้วพี่น้องเลย <laughs> บ่ได้มาหาเห็ดพี่น้องคลิปนี้บ่ได้มาหาเห็ดพาพี่น้องเข้ามาเตรียมอุปกรณ์เอามีโต้มาให้พ่อนำถือมีโต้ไปนำนะครับมานำกันสามคนแม่ลำพ่อกับน้าหน่วยขอบคุณน้าหน่วยนะครับที่พามาเอาไม้นะครับแม่ลำพ่อเราคนบ้านนี่อยู่แต่ว่าเราบ่ฮู้จักว่าป้าไผอยู่ไส
บ่บ่
เราฮู้จักแต่ป้าเห็ดแหละฮะ
แล้วพ่อออกบ้าน
โอ้แม่ลำแม่ลำพ่อเป็นคนเป็นคนทางอื่นโดนเติบแล้ว
ตะพัดลูกไปเรียนสังกะซื้อห้าปีหกปีหกปีเจ็ดปีนี่บ่ได้อยู่บ้านเลยล่ะจนมาจนว่าเอ้า มันคือยังบ่คือเก่าวะนะ
โอ้
บ่เคยได้ลงทงลงทาง
โอ้นี่ครับ โอ้แต่ข่อยยังบ่คือเก่าว่าซั่นนี่ครับพี่น้อง อ๋อ โอ้ยหนอ <laughs> ดึงดึงลงให้จักบาทได้นี่
จะใส่จะใส่
เอาไม่จะใส่เหรอ <laughs> มาน้องกันก็สิใส่ตัว นี่ละกองปลายลงเลยแม่ กองปลายลงเลย กองปลายลง อย่ามาดีเลยอย่ามาทั้งพี่มันจะบ่ลง อย่ามาอย่ามา ใส่เลยล่ะพี่น้องเอ้ยถือโอกาสได้ใส่ด้วยตอนนี้ ผมลง ผมลง
เออ
ผมลงโอ้หยุ่มเงี้ยๆคือขนาดตัวละ
เออ
<laughs> อ่ะได้แม่ไปบ้านลำหนึ่งพี่น้องนะครับ แต่เกียนมังกรว่าจะได้จักท่อน เกียนมังกรว่าจะได้จักท่อน พอต้องการหลายอยู่นะครับพี่น้องประมาณสี่ร้อยห้าร้อยขั้นพุ่นละพร้อมใส่บ่ยากนะครับพี่น้องใส่เบ็ดปลากดแต่ที่พาพี่น้องเข้าไปใส่นะครับ อาชีพเก่า พาแม่ลำเผาลงน้ำหาปลาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกันหลังจากที่มือนั้นไป มาแล้ว เดี๋ยวนี้ก็สิไปไม่อีก แต่ว่าตอนนี้เตรียมเบ็ดซะก่อน จะได้ซื้อเรือพร้อมได้พี่น้องนะครับ จะได้ซื้อเรือโอ้บ่ได้ซื้อเรือเสียอภินันทนาการจากเสียจิ๋วกับเจสาย เรามีเรือไว้ให้อยู่
เรือมีอยู่
เรือมีอยู่ลืมคือพอที่แรกว่าจะได้ซื้อเรือ นะครับ จะหากินแบบบ้านแพงไปบ้านแพงบ่ได้พี่น้องเอ้ยย้อนโรคไข้ไข้เจ็บได้พาพี่น้องเฮาหากินเลาะเขื่อนนี่ล่ะ พี่น้องเฮาสิสงสัยปฏิถามว่าจากนี้ไปเขื่อนไก่บ่จานตายแม่ลำเผา ประมาณยี่สิบ สามสิบโลนี่ล่ะพี่น้อง สามสิบกิโลแน่นอนแม่อ้วนเนาะ
ประมาณนี้แต่มันเข้าได้หลายทางเด้
ประมาณนี้ล่ะครับพี่น้องนะครับ ฮะ
มันเข้าได้หลายทาง
มันเข้าได้หลายทางนะครับพี่น้อง
เข้าไปทาง
แต่พาพี่น้องครับไปกินข้าวปลาเบิ่งบรรยากาศ นะครับเบิ่งบรรยากาศ
เมื่อนั้นก็ไปเซิร์ฟเซิร์ฟเบิ่งแล้วล่ะเมื่อนั้น
เชื่อเชื่อเบิ่งแล้วแต่ว่าสิบ่ได้ไปมองนี้นะครับมองนี้
คนละหม้อง
คนละหมองนะครับเดี๋ยวตอนนี้ให้เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับเตรียมเครื่องมือก่อนหาใส่เบ็ดใส่ด่าง นะครับยกสะดุ้งให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกันนะครับพี่น้องเขาสงสัยว่าเอ๊ะมันสิถืออยู่ติว่าสั่นเพิ่นว่านะครับแต่กี้แต่เก่าขึ้นหลังกับว่ามันพอได้กินอยู่นะครับพี่น้องหาอยู่หากินก็ได้ ครับแต่ว่าแต่นี้ไปหนาจักสิเป็นแนวใด นะครับตอนนี้คือแต่ว่าต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนอีแม่มาฟันพี่เลยแม่ ฟันพี่ให้ขาดได้เลยเดี๋ยวค่อยดึงท่อนเขาห่ม มันค่อยสิเกียนทั้งเงาขึ้นมาได้
หมู่เพิ่นก็สิว่าคือใส่แต่เมียเด้นี่นะ
แมน ใส่เอาหนาให้ซื้อนะพี่น้อง
ใส่อีหลี ใส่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 อีหลีจังซี่ล่ะอีพี่น้อง อันอัน อันความเป็นจริงก็จังซี่ล่ะ
โอ้ยเนาะ
ใส่นี่คัก
พี่พี่พี่ฟันพี่เลย พี่ฟันฟันปลายพี่เลย ตัดพี่เลยแม่ตัดพี่
ใส่ใส่ ใส่เฮาบ่ว่าเฮาบอบบางเด้อเด้อ
ฮันโด โอ้ยไอ นะครับ
ใส่ตัดนี่ติ
เออ
ตัดนี่เนาะ
เออ นั่นละเบ้ยคือตัวอะไรพี่น้อง นี่แน่ นี่แน่ ฟันเออวุ้ยขาดคอร้อยได้มีดเข่าพี่น้องระวังตีปลายไม้เด้อ นี่ครับพี่น้อง ได้ไม้ไผ่หนึ่งลำไผ่ใบบ้านหนึ่งลำ ระวังระวังมีดเด้อใหญ่มันบานทั้งสันทั้งคมเด้อบานบานทั้งสัน ไว้วันบ้านทั้งสันดิจักว่าบ้านไหนเอาสันมันฟันเนาะ
แต่ใต้ ใช่แต่เมียแม่นอีหลีพี่น้องเอา
เอ้า
เสียดายปะ
เอาก็เป็นสัน
เสียดายเนาะ
โอ้ยพลาดเลย
เสียดายเลย
ไปดึงไปไปพุ่นเอาเงามาเขาห่ม ดึงถอยหลัง
เนี่ยมันไปอยี่ติ
ไปไปไปตัดปลายมันออกแล้วมันต้องไป ดึง โอ้ยแห้งหมูทะตอนพลังหมูทะตอนดึงตังดึงตังดึงตังเอาดึง ดึงแห้งๆ เฮ้ยหน้าแดงแห้งบ่ออกเนาะดึงแห้ง ดึง <laughs> ดึงแม่ดึง ดึง เฮ้ยหน้าแดงแห้งบ่ออกนี่เนาะ เงือดไหล ดึงไป พูดเอาเขาดึงเขาไปเอาเขาห่ม
ห้องเลยอะ
ว่าว่าเขาไม่อีพี่เอามาตกลงพี่ตกมองไม่มันหินอยู่พี่ ดึงไป เออเอาดึงมาอีก เอ๊จอนฟันนี่ อีกที่พี่ไหม <laughs> อ่ะคลิปนี้เอาไว้สำนีพี่น้องคลิปหนาพ่อกันไหมเดี๋ยวแม่ลำเภาเราจะส่งพระหุนหวยและใจให้เดี๋ยวขอ
แบกให้เบิ่งก็ได้ต้น
อุปาเอาขอบคุณความมาของแม่พี่น้องที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่คลิปหนาพ่อกันไหมเดี๋ยวพาพี่น้องเข้ามวนซืนโฮเซลในคลิปต่อไปขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ